PCG สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งจิบกาแฟนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในคาเฟ่ไหนทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตั๊กอยู่ที่เพ็ทมาร์ทเชียงใหม่นะคะ สาขาล่าสุดเขาบอกเป็นสาขา 8 แม่โจ้ค่ะ บรรยากาศคล้ายๆกับนั่งอยู่ในคาเฟ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆเขาขายอาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นซุ้มมีโอสวยมากเลยอะทั้งซุ้มนี่ก็คือมีแต่ของมีโอล้วนๆนะคะ แต่นอกจากกองอาหารมีโอนี้แล้วนะคะ ภายในเพ็ทมาร์ทเชียงใหม่สาขาล่าสุดเนี่ยก็ยังมีอาหารของเราในแบรนด์ของ PCG อีกเยอะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั่วๆของสาขาใหม่ล่าสุดของทางเพ็ทมาร์ทเชียงใหม่ก่อนนะคะ เรียกว่า ตกแต่งสวยงามสไตล์ loft มากเลย เรียกว่า in trend คือ มาซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็มาถ่ายรูปได้ด้วยลง IG นี่ตักถือว่าชิคน่าดูเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ต้อนรับเราด้วยนี่เลยค่ะ อาหารแมวมีโอนะคะในรูปแบบของ pouch ค่ะ แล้วก็ can นะคะ และที่ขายดีมากๆ ช่วงนี้คือมีโอดีไลท์ค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นสูตรพรีเมียมค่ะสำหรับมีโอโกนั่นเองนะคะ ลูกแมวก็มีแมวเลี้ยงในบ้านก็มีนะคะมีโอโกแมวเปอร์เซีย แล้วก็ Fit and Firm มีหมดเลย ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือมีโอ original ของเรานะคะมีโอเหลืองนั่นเอง อันนี้ก็มีทุกสูตรเช่นเดียวกันค่ะกระเถิบมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับ อาหารแมว Smart Heart อันนี้หลายคนนิยมนะคะ แล้วก็ตามหาเรียกว่ามากันได้ที่ร้านเพ็ทมาร์ทเชียงใหม่ค่ะ สาขาล่าสุดนะคะ ขนมแมวเราก็มีนะคะ ทั้งแบบชนิดเลียแล้วก็ชนิดกรุบกรอบ สำหรับอาหารในเครือ PCG นะคะ อาหารสัตว์เลี้ยงของเรานะนอกจากอาหารแมวมีโอแล้วก็ยังมีอาหารสุนัข Smart Heart ค่ะ และสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับสุนัขแพ้ง่ายค่ะ Smart Heart Veggie Pack อันนี้เขาเรียกว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยนะคะ โปรตีนที่ได้เนี่ยมาจากโปรตีนของพืชทั้งนั้น และถัดมาค่ะเป็น Smart Heart Life นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ Functional ค่ะ มีทั้งแบบสำหรับดูแลขนนะคะดูแลกระดูกอะไรแบบนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อได้สำหรับสูตรนี้ค่ะ ต่อมากันนะคะ โอ้โห เห็นสีฟ้าๆแบบนี้ก็แน่นอนค่ะ Smart Heart Blue ของเรานะคะ มีให้เลือกทุกรสชาติ มีหมดทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ Power Max ด้วย Power Pack ด้วย แล้วก็สูตรพรีเมียมของเราค่ะ Smart Heart Go นะคะ มี Fit and Firm Holistic 7 บวกนะคะ Puppy Pro Growth Mother and Baby ด้วย และอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ นั่นก็คือ Love Care นั่นเองค่ะ จุดขายของเขานั่นก็คือ Triple Omega นะคะ มีมากกว่าสูตรอื่นๆ แล้วก็แบรนด์อื่นด้วย นั่นก็คือมี Triple Omega 3 6 9 ช่วยบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังนะคะ และอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยากจะแนะนำค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเกรดซูเปอร์พรีเมียมนะคะ นั่นก็คือ Smart Heart Go แซลมอน Meal and Rice แล้วก็ Lamb and Rice ค่ะ อันนี้นะคะมันดีเลิศประเสริฐศรีมาก ๆ เพราะว่าโปรตีนที่เขาได้เนี่ยเป็นโปรตีนอันดับหนึ่งของเขานะคะ มาจากเนื้อแกะแล้วก็เนื้อปลาแซลมอนค่ะสำหรับสุนัขที่แพ้โปรตีนจากไก่ก็สามารถทานสูตรนี้ได้นะคะ เรียกว่า the best แล้วก็สำหรับ น้องๆ หนูๆ คนไหนนะ ที่แบบอยากกินอาหารแบบพรีเมียมแต่ว่าเป็นแบบอาหารเปียก Smart Heart Go เขาก็มีเหมือนกันค่ะ มาในรูปแบบกระป๋องแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ Original Smart Heart Blue ที่เป็นแบบกระป๋องก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง Smart Heart Go ที่เป็นอาหารสุนัขไปแล้วใช่ไหมคะ สูตรซูเปอร์พรีเมียมค่ะ ก็ต้องมีแมวมารองรับเอาใจคนที่เลี้ยงแมวด้วยนะคะ นั่นก็คือ Smart Heart Go เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เป็นอาหารสำหรับแมวนะคะ ก็สูตรซูเปอร์พรีเมียมมีทั้งเป็นแบบแซลมอนทูน่าแล้วก็ lamb ค่ะ โปรตีนอันดับหนึ่งก็คือได้จากแซลมอนทูน่าแล้วก็ lamb เลยนะคะ ไม่มีส่วนประกอบจากไก่หรือว่าผลพลอยได้จากไก่แน่นอนค่ะเดินมาอีกนิดนึง อันนี้เป็นขนมออกใหม่ค่ะคุณผู้ชมของทาง Smart Heart นะคะ เป็น Cheddar Cube ค่ะ cute เลย มีทั้งรสนมฮอกไกโดชีสแบบนี้นะคะ สีฟ้า ถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็คือรสตับชีสนะคะ ถ้าเป็นสีส้มก็คือรสบาร์บีคิว เอาไปให้น้องลองดูก่อนว่าชอบรสไหนแล้วก็ค่อยกลับมาซื้อที่นี่ขาย ซองละ 35 บาทก็แวะมาได้ที่เพ็ทมาร์ทเชียงใหม่นะคะ นอกจากมุมของอาหารน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะ อาหารของน้องปลาก็มีเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Optimum High Pro นะคะสำหรับปลาคาร์ฟแล้วก็นี่สำหรับคนที่ เลี้ยงไม่เยอะแบบเล็กๆ น้อยๆเขาก็มีแบบไซส์เล็ก ๆ อย่างนี้ด้วยนะคะ มีอาหารปลากัดด้วยอย่างนี้ ก็แวะมาซื้อได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงกระต่ายนะคะ หรือว่าน้องหนูแฮมสเตอร์ Smart Heart ก็มีตอบโจทย์หมดเลยค่ะ นี่เลยนะคะอย่างที่เห็นอยู่ มีแบบไซส์เล็กเอาไปแบบให้ทดลองได้ก่อนด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองใช้ 200 กรัมลองไปดูได้ ลูกกระต่ายก็มีนะคะแล้วก็พรีเมียมขึ้นมาหน่อยค่ะ อันนี้ Smart Heart Go Select ก็มีสำหรับน้องกระต่ายนะคะ น้องหนูมีหมดเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ น้องนก นกกรงหัวจุกนกเขาอันนี้เขาก็มีมานะคะ นกแก้วนก cockatiel lovebird โอ้โห มาเลยจ้า ที่นี่ที่เดียวจบนะคะสำหรับเพ็ทมาร์ทเชียงใหม่ สาขาล่าสุดนะคะ สาขา 8 แม่โจ้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านเพ็ทมาร์ทเชียงใหม่สาขา 8 แม่โจ้นะคะ สวยงามแล้วก็มีสินค้าของเครือ PCG อยู่ครบเลยนะคะ คุณผู้ชมก็แวะมาได้ที่สาขานี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ One Day at Pet Shop หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ